The Durian Times Report เกาะติดสถานการณ์ทุเรียนไทย ข้อมูลจากนางสาวอาทินันท์อินทรพิมพ์ กงสุลฝ่ายเกษตร ประจำสถานกงสุลใหญ่ ณ นครเซี่ยงไฮ้ ในการประชุมทุเรียนไทย กับมาตรฐานการส่งออกไปตลาดโลก สถานการณ์การค้าทุเรียนในตลาดผลไม้ค้าส่งเจียซิง ซึ่งครอบคลุมการค้า 7 มณฑลได้แก่ มณฑลเจ้อเจียง มณฑลเจียงซู มณฑลอันฮุย มณฑลเจียงซี มณฑลฝูเจี้ยน มณฑลชานตง และนครเซี่ยงไฮ้ พบว่าสัดส่วนปริมาณทุเรียนที่จำหน่ายในตลาดเจียซิงในปี 2566 มีทุเรียนจากเวียดนามในตลาดมากกว่าทุเรียนจากไทย โดยในเดือนเมษายน ขายดี มีหมอนทองไทยเป็นหลักเพราะคุณภาพดี ปริมาณสูงสุด 178 ตู้ต่อวัน โดยแบ่งเป็นของไทย 176 ตู้ เดือนพฤษภาคม มีหมอนทองเป็นหลักคุณภาพดี ขายดี ราคาสูง กระแสทุเรียนในโซเชียลร้อนแรง เดือนมิถุนายน ทุเรียนในตลาดเยอะ แบ่งเป็นทุเรียนจากไทย 60% เวียดนาม 40% เริ่มเข้าช่วงอากาศร้อน ราคาทุเรียนเริ่มต่ำลง เดือนกรกฎาคม อากาศร้อนจัด คนจีนนิยมซื้อผลไม้ฉ่ำน้ำ ราคาต่ำลง เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลทุเรียนจากภาคใต้ของไทย เดือนสิงหาคม คุณภาพเริ่มไม่สม่ำเสมอ พบหนอน ทำให้ทุเรียนไทยลดลง เดือนกันยายน เป็นช่วงปลายฤดูทุเรียนของไทย สวนทางกับผลผลิตทุเรียนของเวียดนามที่เพิ่มขึ้น จากปริมาณทุเรียนวันละ 100 ตู้ แบ่งเป็นจากไทย 40% เวียดนาม 60% แนวโน้มการบริโภคทุเรียนของชาวจีน ข้อมูลจากซูเปอร์มาร์เก็ตจิงตง พบว่ายอดจำหน่ายทุเรียนในเมืองรองพุ่งสูง โดยที่คนรุ่นใหม่ของจีนเป็นกำลังสำคัญในการซื้อทุเรียนในปี 2566 พบว่ากลุ่มผู้บริโภคในเขตพื้นที่ชนบท มีการซื้อทุเรียนออนไลน์มากที่สุด โดยกลุ่มผู้บริโภคหลักเป็นกลุ่มเพศหญิง อายุ 24-43 ปี เกิดระหว่างปี 1980 ถึง 1999 เป็นกำลังสำคัญในการซื้อทุเรียน โดยในเดือนมกราคม ถึงเดือนสิงหาคม 2566 พบว่าปริมาณการค้าทุเรียนนำเข้าผ่านช่องทางออนไลน์เพิ่มขึ้น 3.4 เท่า และมีการขายทุเรียนผ่านการถ่ายทอดสดหรือ live streaming มากขึ้นเป็นประวัติการณ์ทำให้กระแสทุเรียนในสื่อโซเชียลร้อนแรง ซึ่งพบว่ามีการเขียนรีวิวทุเรียนถึง 3 ล้านครั้ง และมีร้านค้าออนไลน์นำทุเรียนไปทำกล่องสุ่มจำหน่ายอีกด้วย โดยชาวจีนมีแนวโน้มชื่นชอบทุเรียนพันธุ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น เช่น หนามดำ ก้านยาว ชะนี และกระดุม ซึ่งพบว่ามีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น โดยหนามดำเพิ่มขึ้น 8.5 เท่า ก้านยาวเพิ่มขึ้น 5.5 เท่า และพบว่าทุเรียนแช่แข็งเริ่มมีตลาดที่ดีขึ้น สำหรับแนวโน้มความนิยมทุเรียนในตลาดจีน มีปัจจัยหลักๆ คือ คนจีนรักสุขภาพ ให้ความสำคัญกับแบรนด์ที่มีความแปลก แตกต่าง น่าสนใจ บรรจุภัณฑ์ต้องโดดเด่น และมีสลากชัดเจน ปลอดภัย สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ ทุเรียนต้องสด มีคุณภาพ อร่อย และพรีเมียม สนับสนุนโดย ปุ๋ยดวงตะวันเพชร